สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันในราคา300 บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผม ส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับช่วงท้ายคลิปวันนี้ก็มีรายการพิเศษมา2รายการนะพี่นะเดี๋ยวลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมเดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่1กันเลยนะพี่นะ นี่รายการที่1จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชครับผมนี่ เป็นชินราชอินโดจีนนะพี่นะนี่มีต่อโค้ดครับผม ตรงนี้รายการที่1นะพี่นะถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์500 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ตรงนี้รายการที่1นะพี่นะ รูปหล่อพระพุทธชินราชครับผมนี่ นี่ครับนี่300 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่2นี่ ฐานนี้เขาจะเป็นกลีบบัวนะพี่นะเนี่ย ไม่รู้ว่าออกที่ไหนนะพี่นะเนี่ยได้มาแบบว่าพิมพ์ทรงแบบนี้เลยนะเห็นไหม เนี่ย ฐานก็จะเป็นกลีบบัวแบบนี้นะพี่นะเนี่ยกลีบบัวล้อมรอบเลยนะเนี่ยครับ นี่ครับนี่300 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นพระปิดตานะผมคุกลักรายการที่3ครับผมพิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์หลวงพ่อคนวัดบางแสะเลยนะพี่นะ เนี่ย พิมพ์แบบนี้นะ เนี่ย นะครับ นี่300 บาทครับผมรายการที่3ต่อไปเป็นพระปิดตาเนื้อโลหะนะนี่เนื้อโลหะได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนี่ เป็นเนื้อโลหะครับผม นี่ พร้อมกระเช้าแบบเดิมๆเขามาแบบนี้เลยนะเนี่ยกระเช้าเข้ารูปแบบนี้เลย นี่300 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับผม รายการที่5ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับผม นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นพระกิ่งปวเรศรายการที่6นี่องค์นี้นี่ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ย ได้มาแบบนี้เลยครับผมนี่ พระกิ่งปวเรศครับผมนี่ นี่ครับ เนี่ยลองเขย่าดูก่อนนะกิ่งยังดังอยู่ครับผมนี่300 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยสมเด็จหลวงพ่อมุ้ย รายการที่7ครับผมนี่ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยรายการที่7นะพี่นะนี่ ปี2510ครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้รายการที่7ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมรายการที่8เป็น เหรียญครบ5รอบนะพี่นะนี่ รายการที่8ครับผม ปี15นะพี่นะนี่ นี่ครับ300 บาทครับผมรายการที่8ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นพระนาคปกเจ้าคุณนอครับผม พระเนื้อผงนาคปกเจ้าคุณนอครับผม นี่ครับรายการที่9ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่10จะเป็นเหรียญรัตโตหลวงพ่อแดงนะพี่นะนี่ หมดจะถึงซีนเลยนี่ ก็ใส่ถุงเอาไว้นะ นี่อันนี้รายการที่10ครับผม ปี2516ครับผมนี่ นะครับ300 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่11ครับผม นี่ครับรายการที่11ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข12ครับผมองค์นี้จะเป็น เขาเรียกพระเนื้อผงสุพระพิมพ์ผงสุพรรณนะ เนี่ย เป็นพิมพ์ผงสุพรรณแต่เนื้อหาจะเป็น ผมมองเนื้อหาเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ เนี่ยเป็นพระพิมพ์ผงสุพรรณครับผมนี่ นะครับ เนี่ย หมายเลข12นะพี่นะองค์นี้เนี่ย นะครับ300 บาทครับผมหมายเลข12ต่อไปเป็นหมายเลข13เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีครับผมวัดเขาท่าบุญนาค นี่หมายเลข13ครับผม นี่ครับ300 บาทครับผมหมายเลข13ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข14ครับผมนี่ พระสมเด็จหมายเลข14นะพี่นะ นี่ครับ300 บาทครับผมหมายเลข14ต่อไปเป็นหมายเลข15ครับผมนี่หมายเลข15จะเป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โตะนะพี่นะ นี่ พัดยศหลวงปู่โตะครับผมหมายเลข15ครับผม หมายเลข15ผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระปิดตาหมายเลข16ครับผมนี่ เหรียญนี้หมายเลข16นะพี่นะ นะครับ300 บาทนะพี่นะหมายเลข16ครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข17ครับผมนี่หมายเลข17เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะพี่นะนี่ หมายเลข17ครับผม นะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านครับผมหมายเลข17ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข18นี่ จะเรียกอะไรนะผมก็เรียกเขาไม่ถูกซะด้วยอะไรนะหมากทุยใช่ไหมเนี่ยเขย่ามีเสียงนะเนี่ย ถักเชือกเก่าๆมาแบบนี้เลยเนี่ยหมายเลข18นะพี่นะ เนี่ยถักเชือกเก่าๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ครับ นะครับนี่300 บาทครับผมหมายเลข18ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข19ครับผม นี่ครับ300 บาทครับผมหมายเลข19ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่20ครับ นี่ครับ300 บาทครับผมหมายเลขที่20ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขที่21ครับผม นี่ครับนี่หมายเลขที่21ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาคหมายเลขที่22 นี่ครับ300 บาทครับผมหมายเลขที่22ต่อไปเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูหมายเลขที่23ครับผม ครับนี่เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ดูหมายเลขที่23ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่24ครับผม นี่ครับ300 บาทครับผมหมายเลขที่24ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่25ครับผม นี่ครับ300 บาทครับผมหมายเลขที่25ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่26ครับผม นี่ครับ300 บาทครับผมหมายเลขที่26ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่27ครับผม ครับ300 บาทครับผมหมายเลขที่27ต่อไปเป็นพระรอดเป็นเขาเรียกเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเนี่ย หมายเลขที่28ครับผมนี่ เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ครับผมนี่ หมายเลขที่28ครับ นะครับ300 บาทครับผมหมายเลขที่28ต่อไปเป็นพระปางสายญาติหมายเลขที่29ครับผม นี่พระปางสายญาติ หมายเลขที่29ครับผมเนี่ย นะครับ นะครับ300 บาทครับผมหมายเลขที่29ต่อไปเป็นพระปางสายญาติเหมือนกันนะพี่นะหมายเลขที่30นี่ นะครับนี่เก่าๆแบบนี้เลย นี่ องค์นี้หมายเลขที่30ครับผม นี่ครับนี่300 บาทครับผมหมายเลขที่30ต่อไปเป็นหมายเลขที่31เป็นรายการพิเศษนะพี่นะนี่ก็จะได้เป็นปิดตาแบบนี้มาเลยเนี่ย นี่เขาใส่ กล่องมาให้แบบนี้เลยนะนี่ ลองดูเนื้อหากันก่อนครับผมนี่ เนี่ยองค์นี้หมายเลขที่31นะพี่นะ นะครับเนี่ยเป็นพิมพ์ทรงแบบนี้เลยนะ เนี่ยลองดูครับผมเผื่อถูกใจกันครับผมนี่ องค์นี้เป็น รายการพิเศษนะขอสัก500 บาทครับผมขอ500 บาทรายการที่31นะ นี่ขอ500 บาทถูกใจยังไงโทรหรือว่าทักมาสอบถามกันก่อนได้ครับผมนี่เดี๋ยวผมเขียน หมายเลขกับเขียนราคาไว้ให้ครับผม หมายเลขที่31นะนี่ ขอ500 บาทครับผม นี่ครับนี่ขอ500นะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่32จะเป็นเหรียญรัชกาลที่5แบบนี้เลยนี่เขาใส่ถุงซีลไว้นะเนี่ยเขาใส่ถุงซีลไว้เก็บไว้อย่างดีเลย ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหรียญเงินหรือเปล่านะเนี่ย นะ ได้มาแบบนี้เลยแล้วก็ดูฟอนต์ตัวหนังสือเขาจะ คมชัดเลยนะเห็นไหม เนี่ยเขาเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับผมได้มา นี่ ผมจำไม่ได้นะเห็นมี พี่ๆถามมาว่ามีหรือเปล่าเหรียญแบบนี้ผมจำไม่ได้ว่าใครถามมานะลองเข้ามาดูกันในไลฟ์นะพี่นะเผื่อถูกใจครับผมนี่ตรงข้างขอบเหรียญนี้เขาก็จะมีตอกไว้นะ เนี่ยเห็นไหม ก็จะมีตอกโค้ดไว้อย่างนี้เลย ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็น เหรียญเงินหรือเปล่านะพี่นะ เนี่ยเห็นไหม เขาใส่ถุงซีลไว้อย่างนี้เลย ดูฟอนต์ตรงสื่อสวยๆเลยครับ เห็นไหม เนี่ย นะครับเผื่อพี่ ท่านใดชื่นชอบนะพี่นะนี่ นะครับ เหรียญนี้ผมขอสัก600 บาทนะพี่นะขอ600 บาท ถ้าเป็นเหรียญเงินนี่ก็อันนี้แบ่งปันไปนะพี่นะเนี่ยขอ600 บาท หมายเลขที่32ครับผม นี่ครับ600 บาทครับผม นี่นะพี่นะ แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ